จังหวะแรกที่คุณไม่เคยรู้ มือซ้ายไม่อ่อนกว่า แต่ระบบฝึกดั้งเดิมต่างหากที่ทำให้มันช้ากว่ามือขวา กดติดตาม กดไลค์ แล้วกด save ช่อง TIGA ไว้ วงในรู้กันว่า เด็กที่มือซ้ายแข็ง คือเด็กที่ถูกออกแบบสมองให้แยกประมวลผลสองระบบตั้งแต่ต้น ศิลปินระดับโลกไม่ได้ซ้อมซ้ำแต่ซ้อมให้สมองสร้างเส้นทางประมวลผลคู่ขนาน กุญแจคือการบังคับสมองซ้ายขวาให้ทำงานต่างจังหวะโดยไม่รออีกข้าง แม่ส่วนใหญ่ให้ลูกซ้อมแบบสมมาตร แต่นั่นคือสูตรที่ทำให้มือซ้ายไม่เคยขึ้นระดับ ลองสลับลำดับคิวสั่งงาน เริ่มด้วยมือซ้ายก่อน แล้วให้มือขวาเข้ามาทับจังหวะ นี่คือการแฮกระบบ motor learning ที่คนทั่วไปไม่เคยใช้ เพราะมือซ้ายจะพัฒนาเมื่อมันต้องเป็นผู้นำจังหวะ ไม่ใช่ตามจังหวะมือขวา และนี่คือเหตุผลที่โปรดิวเซอร์มืออาชีพ สอนเด็กเริ่มจาก pattern ตรงข้าม สมองเด็กจะสร้าง neural link ใหม่เร็วผิดปกติภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน หักมุมตรงนี้อย่าเพิ่งให้สองมือเล่นพร้อมกัน แยกให้ต่างจังหวะ ต่างแรง ต่างความยาวเสียง ชุดคำสั่งที่ไม่สมมาตรทำให้เด็กนิ่งกว่า และโฟกัสเฉียบกว่าเดิม นี่คือสูตรที่ใช้ในห้องซ้อมระดับอาชีพ แต่ไม่เคยถูกบอกในคลาสทั่วไป เพราะเป้าคือโหลดสมองไม่ใช่เล่นให้ถูกโน้ต พอลูกบังคับสองระบบให้เดินสวนกันได้ นั่นคือพื้นฐาน Executive Function ที่โตไปใช้ทำงานได้จริง ทักษะนี้ถ้าไม่ได้ฝึกผ่านดนตรี จะพัฒนายากที่สุดเมื่อโต โดยเฉพาะเรื่องการแยกงานหลายชุด พร้อมกันแบบไม่ overload ถามตัวเอง ตอนนี้ลูกคุณซ้อมแบบสร้างสมอง หรือแค่ซ้อมให้ถูกเพลง และถ้าต่างประเทศเดินเกมแบบนี้เป็นมาตรฐาน คุณแน่ใจว่าลูกจะตามทันไหม คุณเห็นไหมว่ามือซ้ายคือสนามฝึกความสามารถลับที่ระบบการศึกษาไม่เคยพูด เพราะนี่คือรากของการคิดเป็นขั้นตอน และไม่พลาดจังหวะงานในโลกใหม่ ลองสังเกตว่าเด็กที่เล่นสองมือต่างจังหวะได้เร็ว มักคิดเร็วกว่าเวลาทำโจทย์ทุกประเภท คำถามคือ คุณจะเริ่มโหลดสมองลูกแบบคนวงใน หรือยังจะรอระบบเก่า กดติดตามช่อง TIGA เพื่อรับคอนเทนต์ปลดล็อกอนาคตลูกยุคใหม่ทุกวัน